สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายโชคชัยค่ะ อัปเดตอาการบาดเจ็บของคุณพ่อ ดีขึ้นหรือยังคะ
ดีแล้วครับ ดีขึ้นแล้วเดินได้
ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีเจ็บอยู่นิดหน่อย พ่อจะพาน้องไปกินน้ำนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะฝนตก ไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ ก็พอเฉะๆ วันนี้วันหยุดของสาวๆเอื้องหลวงจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้พาไปลงน้ำสระเนาะ
ไม่ได้ เรามีต้นไม้ถู
พาน้องถูต้นไม้ ลดอาการคันนะคะ ลีลาการถูต้นไม้ วันนี้สาวน้องอายยังไม่เห็นมาเลยวันนี้ ควานเอาไปผูกอยู่สวนตัวเอง
ไม่ได้มา
วันนี้จะได้เอาเข้ามาไหมพ่อ
ไม่ได้เข้ามาห้องเจ็บ
วันนี้น่าจะไม่ได้เอาเข้ามาเพราะว่ามันฝนตกมันแฉะนะคะ
ไว้ที่ป่า
ฝนยังแฉะแฉะอยู่ยังไม่ได้เอา เข้าตัวผู้เลย เล่นดินทั้งวันเลยว่านี่ ฝนปล่อยๆทั้งวัน ดินเต็มหลังเลยค่ะ เล่นดินแน่เลยเนี่ยเฮ้ย ลีลาการถูต้นไม้นะ ถูขาหลังถูขาหน้า ให้โชคชัยเขาถูไปเรามาดู น้องพลอย น้องพลอยของเรา แอบดูผู้บ่าวนะคะน้องพลอย น้องพลอยแอบดูผู้บ่าวอาบน้ำ ปกติน้องอายเขาจะผูกอยู่ตรงนี้นะคะ แต่วันนี้น้องอายไม่ได้มา บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ชุ่มชื้นเลย ฝั่งโน้นก็เป็นบ้านตีเล็กนะคะ ดูสิ โชคชัยถูต้นไม้ ดินเต็มเลย ให้น้องถูต้นไม้ในลดอาการเครียดได้ด้วยนะคะ เวลาน้องคันแล้วน้องจะเครียดไม่มีตรงจะถูไม่มีตรงจะระบาย พาน้องมาถูต้นไม้ ลดอาการเครียดได้นะคะ
โอ้ย
แกได้ปลดปล่อยเนาะ
เนี่ย
ค่ะ ก็ปล่อยให้น้องถูต้นไม้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ